สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกันกับผมนายส่องหนัง ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวกับหนังเรื่อง Us หลอนลวงเรา ก่อนจะมาดูรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังแนวตื่นเต้นระทึกขวัญนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหลอน ค่อนข้างที่จะมีความจิตๆหน่อยนะฮะกำกับโดยจอร์แดนพีลนะก็คือเป็นผู้กำกับที่มีผลงานมาเมื่อไม่นานมานี้ก็คือเรื่อง Get Out นะฮะลวงร่างจิตหลอนโหเรียกได้ว่าหนังเรื่อง Get Out เนี่ยเป็นกระแสที่ดีมากๆเลยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างจะใช้ทักษะด้านการเขียนบทและการถ่ายทอดที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ซึ่งเรื่อง Get Out เนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแค่เห็นตัวอย่างนะก็โคตรหลอนแล้วพอไปดูแล้วรู้สึกว่ามันมากกว่าความหลอนครับมันมีความจิตๆในหนังซ่อนอยู่ และในเรื่อง Us นะครับผู้กำกับจอร์แดนพีลนะครับ กลับมาจับงานชิ้นนี้เนี่ยกับบทในหนังเรื่องนี้แล้วก็พล็อตต่างๆเนี่ยแค่เห็นตัวอย่างก็รู้เลยนะครับว่าโคตรน่าดูครับในเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งความหลอนและความจิตและความลุ้นระทึกซ่อนอยู่อย่างแน่นอน หนังเรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยลูพีตา นียองโงนะครับวินสตัน ดยุก ทิมไฮเดเกอร์นะครับยายาอับดุลมาทินแอนนาดิออฟนะครับจัดจำหน่ายโดย Universal เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านที่ได้เห็นตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะก็คิดว่าสายลุ้นระทึกสยองขวัญนี่ก็คงอยากดูแน่นอนเอาเป็นว่าผมคนนึงนี่แหละครับ ก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับวันนี้แล้วก็อยากจะมาระบายความรู้สึกแล้วก็รีวิวให้ฟังนะครับว่าเรื่อง Us เป็นยังไง ผมก็จะไม่เล่าเรื่องย่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยบรรยายเรื่องย่อไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวจะรู้แล้วก็สปอยเลยเอาเป็นว่ามาที่ด้านบทภาพยนตร์นะครับบทภาพยนตร์ในหนังเรื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนหนังเรื่อง Get Out หนังเรื่องนั้นเนี่ยมาดูเรื่องนี้นะครับไม่ผิดหวังนะคือสไตล์ของผู้กำกับจอร์แดนพีลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองเลยนะครับมาจับงานชิ้นที่2เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคืนฟอร์มนะแล้วก็สามารถทำได้ดีมากๆกับแนวคิดกับพล็อตต่างๆทำพล็อตของหนังที่มันแหวกและแปลกใหม่นะไม่ซ้ำอยู่กับสิ่งเดิมๆแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยในมุมมองความรู้สึกของผมนะครับมาที่ด้านการแสดงนะครับด้านการแสดงเนี่ยโห หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สเกลไม่ได้กว้างมากนะก็เป็นสเกลที่อยู่เพียงแค่ตัวละครแค่กลุ่มเดียวนะครับก็คล้ายๆ Get Out นะแต่ผมคิดว่าในหนังเรื่อง Get Out เนี่ย โอ้สเกลก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับตัวละครค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือครอบครัวนี้เลยนะครับ4คนเล่าเรื่องได้ดีฮะและนักแสดงก็แสดงได้ดีด้วยผมขอชื่นชมนะครับแสดงได้ดีมากๆเพราะว่าตัวละคร1ตัวเนี่ยต้องแสดงเป็น2บุคลิกครับซึ่งนักแสดงทุกคนเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้โคตรแบบ หลอนเลยว่ะคือโคตรสะพรึงอ่ะโคตรจิตอ่ะทำได้ถึงมากคือ ในตัวอย่างเราจะเห็นแล้วนะครับว่า ตัวละครจะมีสองฝั่งนะซึ่งเป็นคนคนเดียวกันแสดง ชื่นชมครับหูทำได้แบบโคตรถึงเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเป็นเจ้าตัวเนี่ยผมหลอนมากนะมาเจอเรื่องแบบนี้คือด้านการแสดงเนี่ย very good มากๆเลยนะครับมาด้านที่องค์ประกอบฉากแล้วก็ศิลป์นะครับแล้วก็มุมกล้องต่างๆ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกทุกอย่างในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ลงตัวครับทำออกมาได้ดีโดยเฉพาะซีนย้อนกลับไปปี 1980 นะในยุคนั้นโอ้โหทำออกมาได้แบบโดนฮะทั้งสีหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ดนตรี music เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น symphonic หรือว่าออเคสตรานะครับโดยมีไวโอลินเชลโลเป็นหลักเลยแล้วก็โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่า ถ้าใครที่ดูหนังเรื่อง The Conjuring เนี่ยเรื่องนี้นะครับ The Conjuring แล้วได้ยิน sound และดนตรีของ The Conjuring เนี่ยมันหลอนใช่ไหม ใช่ครับ sound มันหลอนมากสำหรับเรื่อง Us นะครับ มันมีความหลอน เพิ่มเติมคือความจิตฮะคือหู sound ไวโอลินที่เล่นด้วยเมโลดี้แบบเนี้ยโน้ตไวๆหลอนๆซ้ำไปซ้ำมามันทำให้ผมจิตตกได้เลยนะครับประกอบกับภาพของนักแสดงแล้วก็พล็อตที่เข้ามาเนี่ยหูมันส่งเสริมหนังได้ดีมากแล้วจังหวะของดนตรีที่เข้ามาไม่ได้มาทั้งเรื่องนะฮะมาถูกที่ถูกทางหนังค่อนข้างจะมี jump scare บ้างนะแต่ jump scare แบบเงียบๆอ่ะผมเพิ่งเคยเจอเรื่องนี้ jump scare โดยที่ไม่มีดนตรีใส่เลยคือ jump scare ด้วยอารมณ์และภาพล้วนๆ แล้วก็เพิ่มเติมมาด้วยแบบ sound หลอนๆของไวโอลินโหดนตรีเรื่องนี้ผมให้10เลยนะฮะเยี่ยมมากครับสุดท้ายนะครับผู้กำกับก็คือจอร์แดนพิลนะครับโหผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าผมยกนิ้วโป้งให้2นิ้วเลยนิ้วโป้ง2นิ้วเนี่ยคือยอดเยี่ยมครับคือสามารถคุมงานคุมโทนได้ออกมาอย่างดีเยี่ยมแล้วก็สามารถสื่อสารหนังเรื่องนี้ออกมาให้มันมากกว่าความระทึกความลุ้นความสะพรึงความหลอนน่ะคือมันจิตมากๆอะมันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะโรคจิตเลยนะ โหแล้วก็ทำออกมาได้แบบ รุนแรงโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเลือดสาดเหมือนหนังสยองขวัญเกรดบีสมัยก่อนน่ะแต่รุนแรงเข้าไปในความรู้สึกได้จริงๆนะฮะภาพรวมทั้งหมดของหนังเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยเลยว่า สายหนังตื่นเต้นระทึกขวัญนะครับลุ้นระทึกเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วความเจ๋งของหนังเรื่องนี้คือมันคือสิ่งใหม่ที่เขาเขียนพล็อตบทออกมาทำให้เราเนี่ย คาดไม่ถึงนะฮะคือคาดไม่ถึงพอเฉลยไปแล้วโอ้มาถึงจุดนี้เราก็คิดไม่ได้จนมาถึงตอนจบของหนังเนี่ยโหแม่ง หักมุม โหแล้วพอเดินออกจากโรงมาก็จะมึนๆหลอนๆหน่อยมานั่งคิดทบทวนนะนั่งคุยกับคนที่ดูด้วยกันนะครับว่าเฮ้ยมันมี detail อะไรที่เราขาดหายไปบ้างปรากฏว่าหนังเรื่องนี้มันมี detail ที่ทำให้เราต้องนึกย้อนออกมาเพียบเลยนะฮะมากมายจนผมเนี่ย ไปดูรอบ2แน่นอนนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่า detail มันเยอะมากแล้วผมจะดูพากย์ไทยด้วย ตั้งใจแบบนั้นจริงๆเอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้นะครับเยี่ยมครับดี ค่อนข้างดีมากๆเป็นหนัง สยองขวัญลุ้นระทึกที่มีความจิตความหลอนได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวภาพรวมของหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนไป 8.5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดนะครับหนังเรื่องนี้นะครับ Us หลอนลวงเราผมให้คะแนนไปทั้งหมด 8.5 เต็ม 10 และก็สมชื่อไทยเลยนะครับหลอนจริงลวงจริงและเราอะโดนหลอนและลวงจริงๆครับหนังแม่งเจ๋งมากผมบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะสายไหนอะนอกจากดัมโบ้ในสัปดาห์นี้นะเรื่องนี้ห้ามพลาดนะครับก็ขอเชียร์เลยแล้วกันเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกสะพรึงและตาตึงในโรงได้อย่างแน่นอนและทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปดูรอบ2เพื่อเก็บ detail นะฮะ ไปดูนะครับเรื่องนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปดูได้เลยนะครับตีตั๋วได้เลยนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับเรื่อง Us หลอนลวงเราขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้กับผมนายส่องหนังขอบคุณทุกคนมากๆที่กดไลค์หรือกดแชร์หรือกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจทำให้ผมมีพลังในการมารีวิวเล่าความรู้สึกให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับแล้วก็จะพยายามทำให้ดีกว่านี้ขึ้นไปอีก ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังครับและขอให้ทุกคนมีความสุขกับ
We need to move and keep moving.
การดูหนังเรื่อง Us หลอน
They won't stop until they kill us.
ลวง เรา สุดท้ายนี้ไปดูหนังเรื่องนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ